บานขยันเล่า เอางานเขามาเล่าสู่กันฟัง รวมเรื่องเล่าจากงานวิจัยของชาวบัน และนานาสาระความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับวงการห้องสมุดและสารสนเทศทั่วประเทศไทย สนับสนุนแหล่งข้อมูลโดย ซี เอ็ม ยู ดี ซี ไทโจ ไทลิส พูลิเน็ต EP สาม แฟนศึกษาสู่พฤติกรรมสารสนเทศของแฟน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PODCAST Channel ใหม่ล่าสุดกับบ้านขยันเล่า เอางานเขามาเล่าสู่กันฟัง กับบรรณารักษ์พิมพ์ แห่งสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ สำหรับ อี พี นี้ หลายคนอาจจะสะดุดตากับชื่อเป็นพิเศษ เป็นชื่อเดียวกับงานที่นำมาพูดในวันนี้เลยค่ะ แฟนศึกษาสู่พฤติกรรมสารสนเทศของแฟน ของคุณศิรินนาวอนเก่าน้อยค่ะ งานนี้แค่เห็นชื่อก็สะดุดตาสุดๆเลยนะคะ เลยตั้งใจว่าจะใช้ชื่อนี้เป็นชื่อ อี พี เลยค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแฟนศึกษาคืออะไร ขออธิบายคำว่าแฟนก่อนนะคะ แฟนในที่นี้หมายถึง คนที่สนใจหรือชื่นชอบสิ่งที่นำเสนอบนสื่อ ยกตัวอย่างเช่น แฟนละคร แฟนหนัง เมื่อเกิดการรวมกลุ่มของคนที่ชอบเหมือนกัน ก็จะเกิดเป็นชุมชน แบบที่เรียกว่าแฟนคลับ หรือ เอฟ ซี ที่เราใช้กันในทุกวันนี้ค่ะ ซึ่งประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ สามารถเชื่อมโยงกับหลักสารสนเทศได้ก็คือ การรวมกลุ่มของแฟน ทำให้เกิดการสร้างสรรค์สารสนเทศขึ้นมาใหม่ อย่างแฟนอาร์ต เป็นการสร้างรูปภาพจากส่วนที่เด่นๆ หรือแฟนฟิกชั่น เป็นการแต่งเรื่องราวตามจินตนาการของแฟน เกี่ยวกับบุคคลหรือสิ่งที่ชื่นชอบ เมื่อมีการสร้างก็มีการแชร์ระหว่างกลุ่มคนที่สนใจเหมือนกัน แบบแจกฟรี หรือบางทีก็ต้องเสียเงินเพื่อการเข้าถึง ซึ่งบางทีก็สามารถสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีค่ะ จากประเด็นดังกล่าวจะเห็นได้ว่า แฟนก็ถือเป็นผู้ใช้สารสนเทศกลุ่มหนึ่งที่มีความเฉพาะทาง และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าผู้ให้บริการสารสนเทศ ลองศึกษาลักษณะและพฤติกรรมของแฟนโดยรวม ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นแฟนคลับของอะไร ก็จะเข้าใจและตอบสนองความต้องการของคนกลุ่มนี้ได้ค่ะ ในบทความนี้เลยเป็นการเจาะลึกถึงแฟนนักร้องเกาหลี ซึ่งพบเห็นได้ในประเทศไทย แต่ยังไม่ค่อยมีใครศึกษาเชิงวิชาการ ในบทความได้กล่าวคร่าวๆ ถึงลักษณะของแฟนนักร้องเกาหลี โดยเชื่อมกับพฤติกรรมสารสนเทศดังนี้ ความต้องการสารสนเทศ แฟนนักร้องเกาหลีจะอยากรู้เกี่ยวกับศิลปินที่ชอบเป็นหลัก เช่น ประวัติส่วนตัว ผลงานเพลงและอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ข่าวสารกิจกรรมของศิลปินและเพลง และสินค้าที่เกี่ยวข้องกับศิลปิน อีกอย่างก็คือการทำกิจกรรมร่วมกับศิลปินและแฟนคนอื่นๆ ในหลากหลายรูปแบบ ทั้งการจัดอีเวนต์ต่างๆ หรือการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาใหม่ค่ะ การแสวงหาสารสนเทศ แฟนจะค้นหาข้อมูลในด้านต่างๆ ได้แก่ ข่าวสารจากเว็บต้นสังกัด หรือแฟนคนอื่นที่ตามศิลปินอยู่ บทสัมภาษณ์ศิลปินแบบแปลแล้ว ภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวที่เผยแพร่ผ่านสื่อ กิจกรรมช่วยสนับสนุนศิลปิน อย่างการเพิ่มยอดวิวในคลิป YouTube ค่ะ กิจกรรมกลุ่มในโอกาสต่างๆ และก็มีอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งแหล่งข้อมูลก็จะมาจากตัวบุคคล และสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับศิลปิน และอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปค่ะ ส่วนปัญหาที่พบกับการใช้สารสนเทศ ก็จะเกิดการละเมิดสิทธิลิขสิทธิ์สินค้าที่พบเห็นได้มากที่สุดก็คือ การเอารูปศิลปินจากต้นสังกัดไปใช้จัดทำสินค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต อย่างการทำพวกอัลบั้มภาพที่สามารถหาซื้อได้จากแฟนใน Twitter ค่ะ ต้องยอมรับว่าแฟนศึกษาเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อย จากที่ได้ศึกษาในบทความนี้ เป็นการกล่าวพฤติกรรมของแฟนคลับในมุมมองทางวิชาการ ทำให้ได้รู้จักคนที่เรียกว่าแฟนคลับมากขึ้น ถือว่าเป็นกลุ่มผู้ใช้สารสนเทศอีกแบบหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ ถ้าลองเจาะลึกดูถึงพฤติกรรมของแฟนสักกลุ่มหนึ่ง แล้วลองเชื่อมโยงกับประเด็นของห้องสมุดดู ไม่แน่นะคะ ห้องสมุดอาจจะได้บริการอะไรสักอย่างที่เป็นจุดขายเฉพาะเลยก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับผลงานในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับ PODCAST บันขยันเล่า เอางานเขามาเล่าสู่กันฟังใน อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ